รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยืนยันอยู่ตรงที่เดิมไม่เคยคิดจะไปไหน เขาเกิดตรงนี้เขาเป็นคนไทยเขามีหัวใจดังควานทอง พ่อค้าแม่ค้าลุงป้าอยู่ คุณครูก็ยังตั้งใจสอนแม่กล่อมลูกให้หลับตานอนไม่ลืมที่จะสั่งสอนให้เป็นคนดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการใต้สันติสุขวันนี้นะคะนำคุณผู้ชมมาที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะและที่ดิฉันอยู่ขณะนี้นะคะนั่นก็คือโรงเรียนทับช้างวิทยาคมนั่นเองค่ะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าในส่วนของพื้นที่อำเภอนาทวีนั้นเป็นพื้นที่พหุวัฒนธรรมนั่นเองนะคะซึ่งก็มีพี่น้องประชาชนทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิมอาศัยอยู่ร่วมกันในพื้นที่นะคะแต่ที่นี่ค่ะเขาก็อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะวันนี้เราย่อยลงมาในพื้นที่โรงเรียนทับช้างวิทยาคมค่ะซึ่งที่นี่ค่ะวันนี้เขามีจัดกิจกรรมวันศาสตร์เดือนสิบซึ่งจำลองมานะคะโดยไม่จัดในวัดนะคะเพราะยังไม่ถึงประเพณีจริงๆแต่วันนี้ค่ะคุณครูวิชาภาษาไทยเล็งเห็นถึงความรักความสามัคคีของกิจกรรมที่จะมีขึ้นก็เลยจัดให้มีขึ้นในโรงเรียนนะคะซึ่งเพื่อที่จะให้น้องๆทั้งสองศาสนิกนะคะได้มาเรียนรู้ร่วมกันนะคะว่าในแต่ละขนบธรรมเนียมประเพณีนั้นเขามีขนมอะไรใช้ในงานประเพณีไหนบ้างแต่มีขนมหนึ่งอย่างค่ะที่จะบอกคุณผู้ชมนั่นก็คือขนมต้มนั่นเองนะคะที่สามารถใช้ได้ในงานวันศาสตร์เดือนสิบแล้วก็รวมไปถึงงานของวันฮารีรายอของพี่น้องไทยมุสลิมด้วยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวไปติดตามในรายการพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะดิฉันก็อยู่กับคุณครูมนทิพย์นกแก้วนะคะ ซึ่งเป็นคุณครูสอนวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ และวันนี้ค่ะ ที่นี่เขาก็มีกิจกรรมจำลองในเรื่องของวันศาสตร์เดือนสิบนะคะ เดี๋ยวจะมาฟังคุณครูมนทิพย์กันค่ะว่าที่จัดกิจกรรมจำลองในเรื่องของวันศาสตร์เดือนสิบครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่ออะไรบ้างในส่วนของโรงเรียนทับช้างวิทยาคมค่ะ
ค่ะ ในในส่วนของวันศาสตร์เดือนสิบนะคะมันเป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาภาษาไทยเพื่อการแสดงของนักเรียนชั้นม ห้า ค่ะ คือเราให้นักเรียนได้รู้จัก ประเพณีวัฒนธรรม ทีนี้ก็ มาให้เรียนศึกษาในเรื่องของขนมในวันศาสตร์เดือนสิบนะคะมีขนมต้มขนมเจาะหู ขนมบ้าขนมแต่ละอย่างที่ที่ที่จะต้องนำไปไปวัดใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนก็จะศึกษาแบ่งเป็นกลุ่มแบ่งเป็นกลุ่ม
ค่ะ
ในในในส่วนของนักเรียนชั้นม ห้าทับสองที่รับผิดชอบ แต่เมื่อเราจัดที่โรงเรียนเนี่ยนะคะนักเรียนที่ที่เป็นไทยมุสลิมเขาก็จะได้มาเรียนรู้ไปด้วยค่ะไม่เพียงแค่เฉพาะนักเรียนชั้นม ห้าทับสองน้องๆที่ว่างเขาก็จะมามาร่วมกิจกรรมกับพี่ๆนะคะก็จะมาดูว่าการแทงขนมต้มทำยังไงการทอดขนมจูจุนขนมเจาะหูซึ่งมีรุ่นพี่ที่ได้ไปศึกษาจากปราชญ์ชาวบ้านนะคะมา สาธิตและให้น้องได้ทำแล้วก็ให้จำลอง เป็นเป็นงานวัดขึ้นมามีการละเล่นมีปลาโป่งมีทอยห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกิจกรรมสนุกสนานให้เด็กๆเขาได้ได้เรียนรู้ค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณครูมองว่าในส่วนของกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้อย่างเช่นเรานำกิจกรรมของวันศาสตร์เดือนสิบมายกตัวอย่างนะคะมองว่าในเรื่องของการเรียนการสอนของเราเนี่ยซึ่งเราน่ะอยู่ในพื้นที่ของอำเภอนาทวีอยู่แล้วใช่ไหมคะก็เป็นที่รู้กันว่าเป็นพื้นที่พหุวัฒนธรรมอยู่แล้วนะคะส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ร่วมกันทั้งพี่น้องชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิม
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
อย่างเช่นที่โรงเรียนเองก็เหมือนกันนะคะในโรงเรียนแห่งนี้ก็มีทั้งน้องๆนักเรียนที่เป็นไทยพุทธและมุสลิมค่ะตรงนี้คุณครูมองว่ากิจกรรมเนี้ยสามารถเป็นจุดเชื่อมต่อในเรื่องของของการสานสัมพันธ์ยังไงได้บ้าง
ที่ ไทยพุทธค่ะค่ะ เชื่อมต่อสานสัมพันธ์ได้เอ่อได้เพราะว่านักเรียนเขาก็เห็นวัฒนธรรมประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของเขาเหมือนกับวันเอ่อวันฮารีรายโยที่ที่อิสลามเขาก็ก็ทำขนมต้มแล้วก็มาแบ่งปันให้กับไทยพุทธแต่พอวันศาสตร์เดือนสิบไทยพุทธก็ทำขนมต้มก็มีการแบ่งปันให้กับนักเรียนไทยมุสลิมค่ะในในส่วนนี้แล้วก็มันมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างค่ะมันมันเหมือนกับเอ่อมันเพียงแค่เอ่อศาสนาที่ต่างแต่ว่าความเป็นอยู่เอ่อระหว่างนักเรียนไทยพุทธและไทยมุสลิมนักเรียนไม่ได้แบ่งแยกอะไรเลยค่ะ
ตรงนี้เนี่ยถ้ามองถึงกิจกรรมวันนี้ที่คุณครูจัดขึ้นที่น้องๆมุสลิมเขามีความสุขสนุกยังไงบ้าง
เด็กๆเขาก็จะได้กินขนม <laughs> จะได้เอ่อได้ได้เล่นค่ะการละเล่นซึ่งมันเหมือนกับเอ่อแบบ ทุกครั้งที่มันมีวันศาสตร์เดือนสิบมันก็จะมีงานมีงานวัดใช่ไหมคะทีนี้เราพอเราจำลองมา ให้ให้เป็นมีทั้งประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบมีทั้งการละเล่นเด็กๆเขาก็จะสนุกกับกับการที่มาร่วมสนุกกับพี่ๆมาเล่นเกมเล่นอะไรแล้วก็มีรางวัลจากรุ่นพี่ให้ค่ะ
อืมค่ะท้ายนี้อยากให้คุณครูฝากนิดนึงค่ะในเรื่องของประเพณีศาสตร์เดือนสิบที่จะมาถึงนี้ในส่วนของเด็กและเยาวชนว่าควรที่จะไปร่วมกับ ญาติพี่น้องหรือยังไงหรือว่าเชิญชวนคนที่อยู่ต่างถิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับมาทำบุญเดือนสิบกันค่ะ
ค่ะวันศาสตร์เดือนสิบนะคะเป็นประเพณีที่ เยาวชนเด็กรุ่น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 หลังรุ่นใหม่เนี่ยค่ะจะต้อง สืบสานเพราะว่าวันศาสตร์เดือนสิบเป็นวันที่เราทำบุญให้กับบรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้น เราต้องปลูกฝังให้เด็กมีความกตัญญูกตเวทีนะคะต่อบรรพบุรุษเพราะฉะนั้นพ่อแม่ หรือว่าโรงเรียนเราก็ต้องสนับสนุนให้นักเรียนได้ไปทำบุญในวันศาสตร์เดือนสิบนะคะซึ่งทุกปี วันศาสตร์เดือนสิบมันจะมีวันวันรับและก็วันส่งนะคะ ในโรงเรียนนี่อยู่ติดกับกับวัดทับช้างค่ะเพราะฉะนั้นพอวันนี้เด็กเขาก็จะไปเราเปิดเปิดอิสระเลยค่ะเปิดนักเรียนไปร่วมทำบุญ
วัดเลย อืม
ชิงเปรตอะไรแล้วก็กลับเข้ามาที่โรงเรียนค่ะเปิดเปิดให้เสรีเลยค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือได้ว่านะคะโรงเรียน ทับช้างวิทยาคมนะคะก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะที่ได้ร่วมกันสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมนะคะแล้วก็จำลองมาให้น้องๆในโรงเรียนนะคะได้ศึกษาดูงานก่อนด้วยจะพูดอย่างนี้ก็ได้นะคะก่อนที่จะถึงวัน
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ศาสตร์เดือนสิบจริงๆที่ใกล้จะถึงนี้นะคะแล้วก็สักครู่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์ที่สอนศาสนากันบ้างนะคะอยู่ในรั้วโรงเรียนเดียวกันนะคะว่าการเป็นอยู่ในรั้วโรงเรียนเดียวกันของโรงเรียนทับช้างวิทยาคมเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวสักครู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ญาติไปพูดไปเลยมันก็ได้ไปเลย
ขนมอะไร
ก็ ลงทุน
และตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับคุณครูอีกหนึ่งท่านนะคะ ซึ่งเป็นคุณครูสอนภาษามาลายูของโรงเรียนทับช้างวิทยาคมค่ะ นั่นก็คือคุณครูพิซ่า หรือคุณครูฮาพิซานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ คุณครูตัวเล็กนิดเดียวเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นคุณครูสอนศาสนาที่นี่
ใช่ค่ะ เป็นคุณครูสอนภาษามาลายู
ค่ะ
โรงเรียนทับช้างวิทยาคมค่ะ แล้วก็สอนอิสลามศึกษาด้วยค่ะ ก็จะมี จะสอนเด็กอิสลามก็คือวัน วันพุธนะคะ เราจะมีคาบจริยธรรม เด็ก เด็กพุทธ เด็กที่นับถือศาสนาพุทธ ก็คือจะสวดมนต์ เด็กที่นับถือศาสนาอิสลามอะค่ะ เราจะแยกมาสอนหลัก หลักคำสอน และก็วิธีปฏิบัติว่าในอิสลามมีอะไรบ้างค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อ่า เราจะให้เด็กสอนการละหมาดว่าเด็กต้องละหมาดห้าเวลาค่ะ แล้วก็วิธีอาบน้ำละหมาดมีอะไรบ้าง ก็จะแฝงไปด้วยหลักคำสอนของท่านศาสดา เพื่อดำรงไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่ทราบมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ เป็นนโยบายของท่านผอ.ที่มองว่าควรจะเรียนภาษามาลายูตรงนี้เพราะอะไรเอ่ย
ค่ะ ที่ทางโรงเรียนเปิดภาษามาลายูอะคะ เพราะว่าอย่างแรกก็คือโรงเรียนเราอยู่ใกล้กับด่านประกอบอะค่ะ ซึ่งเมื่อเดือนที่สิงหาที่ผ่านมาค่ะ ทางโรงเรียนและก็คณะคุณครูได้ไปทำ เอ็ม โอ ยู กับในรัฐเคดาค่ะ และก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ทางโรง โรงเรียนของรัฐเคดาก็จะมาที่โรงเรียนเราเหมือนกันนะคะ เพื่อมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมร่วมกันค่ะ
ค่ะ ตรงนี้คุณครูมองว่าในฐานะที่เราเป็น ไทยมุสลิมนะคะ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอนาทวีเนี่ย
ค่ะ
เชื่อแน่แหละว่าเราก็เห็นความเป็นอยู่วิถีชีวิตเกี่ยวกับด้านของ ประเพณีวัฒนธรรม ซึ่งเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมเอง ตรงนี้อาจารย์มองว่าเราเนี่ยจะมีส่วน เป็น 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 เขาเรียกไง มีส่วนในเรื่องของการต่อยอดให้กับเด็กๆ น้องๆเยาวชน มีความรักความสามัคคีระหว่างไทยพุทธไทยมุสลิมยังไงบ้าง
ค่ะ อย่างเช่นของ ของคุณครูเองนะคะ ได้มาอยู่ที่นี่ สาม ปีแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าอำเภอนาทวีเป็นอำเภอเล็กๆ เป็นอำเภอที่นับถือสองศาสนา คือศาสนาพุทธและก็อิสลามค่ะ ทุกคนก็สามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ เวลามีประเพณีหรือว่าวัฒนธรรมอะไรของเราก็อะไรที่เราช่วยได้ เราก็สามารถไปช่วยได้ค่ะ และเราก็นำนักเรียนไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมร่วมกันค่ะ อย่างเช่นกิจกรรมวันนี้ค่ะ จะเป็นศาสตร์เดือนสิบของไทยพุทธ แต่ว่าเราก็อาจจะเข้าวัดหรือว่าไม่เข้าวัดก็ได้นะคะ อันนี้ อ่า หนูก็ไม่ทราบนะคะ ตามหลักจริงๆ แต่ว่าในความคิดของหนู วัฒนธรรมแต่ละวัฒนธรรมก็มีการนับถือที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่า พอได้มาเรียนรู้และก็ศึกษา แลกเปลี่ยนรู้วัฒนธรรมร่วมกันเด็กๆก็ เข้าใจและก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
ให้คุณครูฝากถึงน้องๆเยาวชนนิดนึงค่ะในเรื่องของการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยควรจะประพฤติปฏิบัติตนยังไงบ้าง
ก็อย่างแรกเลยนะคะก็คือ ไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาอะไรจะอิสลามคริสต์หรือว่าไทยพุทธนะคะก็คือทุกคนก็สอนให้เป็นคนดีเหมือนกันหมดนั่นแหละค่ะแต่ว่าอย่างแรกก็คือเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะก็คือไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นนะคะแล้วก็ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ นับถือตนเองแล้วก็ อะไรนะคะยึดมั่นในยึด ในหลักคำสอนของศาสนาที่ตัวเองนับถือค่ะเราก็สามารถใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและก็มีความสุขอยู่ร่วมกันได้ค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของคุณครูพี่ซ่า
ค่ะ
ในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติตนในการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมรวมไปถึงในสถานศึกษาแห่งนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวสักครู่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของการขนมอ่ะ ในเรื่องของการทำขนมอ่าในส่วนของกิจกรรมวันนี้ที่คุณครูภาษาไทยจัดขึ้นนะคะในเรื่องของวันศาสตร์เดือนสิบเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมๆกันนะคะสักครู่เดียวค่ะ
ทำขนมค่ะ ใช่ค่ะ
โรงเรียนทับช้างวิทยาคมเป็นโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษา มีน้องๆนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามเรียนอยู่ร่วมกัน และได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทั้งสองศาสนาที่ทางโรงเรียนได้จัดให้มีขึ้น เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมของแต่ละศาสนา และจะได้ประพฤติปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามวิถีของแต่ละศาสนิก ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะดิฉันก็ได้อยู่กับน้องไตเติ้ลนะคะ หรือว่านายปิยวัฒน์ทองบัวนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะน้องไตเติ้ลจะเป็นคนพาพวกเราไปดูในเรื่องของการทำขนมในเรื่องของวันศาสตร์เดือนสิบของโรงเรียนแห่งนี้กันค่ะ เดี๋ยวให้น้องไตเติ้ลพูดถึงกิจกรรมวันนี้ก่อนค่ะว่าวันนี้ที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไร
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมของกลุ่มสาระภาษาไทยของโรงเรียนสามัคคีคม ก็จัดให้กับนักเรียนชั้นม ห้า ทุกๆปีนะครับเพื่อให้น้องๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมประเพณีไทย ประเพณีท้องถิ่นที่น้องๆจะต้องได้เรียนรู้ในแต่ละแต่ละปีด้วยครับ
ค่ะ
ซึ่งในวันนี้เราจัดกิจกรรมเรื่องของประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบ
อ่า
หรือว่าภาคใต้เราจะเรียกว่าวันชิงเปรตนะครับ
อ่าค่ะโดยวันนี้ก็มีน้องๆมาทำขนมไทยๆให้เราทานกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าขนมที่ใช้ในประเพณีศาสตร์เดือนสิบนั้นมีขนมอะไรกันบ้าง เริ่มจากบูธแรกเลยค่ะ อันนี้ขนมอะไรเอ่ยน้องๆเอานั่งเลยนั่งเลย ขนมอะไรพี่ไตเติ้ล
นี่คือขนมกลีบบัวนะครับ หรือว่าคนภาคใต้เราจะเรียกว่าขนมจู้จุน
อืม
ซึ่งเป็นขนมที่เราจะนำแป้งแล้วก็ไส้จะใส่เข้าไปด้านในนิดนึงนะครับ
อืม
แล้วก็นำไปทอดกับน้ำมันที่ร้อนครับ แล้วก็จะได้เป็นขนมจู้จุนแบบนี้ด้วยครับ
อืม ก็คือหน้าตาที่ทอดเสร็จแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้
จะเป็นคล้ายๆกลีบบัวครับ
อ่า คล้ายๆกลีบบัวนะคะอ่าอันนี้ก็คือวางไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อน
ใช่ครับโรยสะเด็ดน้ำมันสักครู่หนึ่งแล้วก็ทานได้เลยครับ
อ่า อ่า ทานได้เลย อันนี้ขายยังไง
ขายชิ้นสามชิ้นสิบบาทค่ะ
สามชิ้นสิบบาท โอเค เดี๋ยวค่อยมาอุดหนุนนะคะสามชิ้นสิบบาท เดี๋ยวให้สะเด็ดน้ำมันก่อนอ่าที่อยู่ข้างหลังเราเลย
ใช่ครับ นี่คือขนมบ้านะครับขนมบ้า
ขนมอะไรเอ่ย
ขนมบ้าค่ะ
ขนมบ้า
ขนมบ้าครับ
อ่า อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งขนม
หนึ่งขนม
ที่ใส่ใน
เอ่อ
เขาเรียกอะไรในบลับหลับ
ในบลับในหมับครับในหมับอ่า
หมับ อืม
ในหมับนี้ขนมพวกนี้จะใส่ในหมับแล้วก็จะไปตั้งบนหลาเปรต
อืม
เพื่อให้บรรพบุรุษได้ได้ทานนะครับ
อืม
ขนมขนมบ้าก็จะคล้ายๆกับขนมขนมเกลีบบัวแต่มันจะแตกไม่มีไส้
แต่ไม่มีไส้แล้วก็ไม่ไม่ไม่ฟูขึ้นมา
ไม่ฟูเหมือนขนมกลีบบัวครับ
อืม ขายดีไหมวันนี้ <laughs> ขายได้เรื่อยๆ อันนี้ขายแพงไหมคะ
กลิ่นหอมน่าทาน
ขายยังไงเอ่ย ชิ้นละบาทเองค่ะพี่ไตเติ้ลไม่แพงนะคะอันนี้ชิ้นละบาท
ชิ้นละบาทใช่
อ่า
ราคาจับต้องได้
ราคาจับต้องได้นะคะ อันนี้คือแป้ง ชิมได้ด้วย พี่ไตเติ้ลจะชิมไหม
โอ้โห
อ๋อ ระวังร้อนนิดนึง
อันนี้เพิ่งขึ้นจากกระทะร้อนๆเลยนะครับ
หยิบได้เลย โอเค ถ้างั้นขอยังร้อนอยู่เลยค่ะ <laughs> อ่าพี่ไตเติ้ลคนละครึ่ง อันนี้คือขนม
ขนมบ้า
บ้า กินแล้วไม่บ้าใช่ไหมคะ
ไม่บ้าไม่บ้าครับ
โอเคค่ะ โอเคเดี๋ยวไปดูต่อไปเลยกำลังดีเลยนะคะ
โอ้โห
กินร้อนๆ
โอ้โหร้อนๆเข้มขึ้นขึ้นจากกระทะนะครับ
อันนี้เป็นอะไรคะคุณครูคะอ่า อันนี้ไม่บอกก็รู้ใช่ไหมคะ ว่าเป็นขนมโดนัท
เฮ้ยไม่ใช่นี่คือขนม
อ๋อไม่ใช่ เจาะ
เจาะหู
เจาะหู หรือถ้าคนภาคกลางจะเรียกว่าขนมอะไรอะ
เอ่อ
เจาะรู
เจาะรูเอ้ยไม่ใช่ก็ยัง
ขนมรูขนมอะไร
ก็ยังเจาะหูอยู่
อ๋อเจาะหูเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ก็ใช้ชื่อเดียวไปเลยคือขนมเจาะหูนะครับ
อืม
อันนี้เขาจะทำเป็นแป้งใช่
ก็จะมีหลายขนาด ขนาดเล็กขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นแป้ง
เป็นแป้งครับเป็นแป้ง
อืม
น้องๆก็จะผสมแป้งเข้าในหม้อใหญ่ทีเดียวเลยครับ
อืม ถ้าอยากรู้ว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างต้องถามคนทำเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ แป้งมีแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งกิโลค่ะ น้ำตาล น้ำตาลทรายแดง
แป้งข้าวเจ้าหนึ่งกิโล
แปดขีดค่ะ น้ำตาลทรายแดงแปดขีด
แป้ง อ่า ต่อน้ำตาลทรายแดงแปดขีด
แล้วก็น้ำสองแก้วค่ะ
น้ำสองแก้ว แก้วประมาณไหนคะ
แก้ว แก้ว แก้ว
แก้วปกติ
แก้วปกติค่ะ
อ่า อันนี้คือส่วนผสม
ค่ะ
ในการทำเป็นขนมเจาะ เจาะหู
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หมักแป้งทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ
อ๋อ ต้องหมักแป้งทิ้งไว้ด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่าผสมแล้วทอดได้เลย
มันจะแข็งค่ะ
อ่า อันนี้คือเคล็ดลับ
ค่ะ
อืม น้องไตเติ้ลทำเป็นไหมเอ่ย
ทำเป็นครับเคยลองทำไปแล้วปีที่แล้วรับผิดชอบเรื่องการทำขนมเจาะหูเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือเป็นรุ่นพี่
ใช่เป็นรุ่นพี่
อ่า ผ่านมาแล้วเมื่อปีก่อน
ผ่านมาแล้วทำมาแล้ว
อ่า อันนี้คือเป็นรุ่นน้อง
รุ่นน้องแล้วก็แม่แม่
อ่าก็เลยต้อง อ๋อ รุ่นน้องกับแม่แม่ อืม อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
อ่า
เหมือนขนมเจาหูเราก็มีคนใต้เราก็เชื่อว่าจะเป็นพวกแก้วแหวนเงินทองให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
อ่า เวลาที่เอาไปใส่ในหมัก
ใช่ครับ
อืม นอกเหนือจากอันนี้แล้วที่จะขาดไม่ได้เลย ใช่ไหมคะ น้องไตเติ้ลนั่นก็คือ
ใช่ครับ เรายังมีขนมต้ม
<laughs> อเด้หนีเลยกล้าหนีเลย โอ้โห มาพร้อมเลยค่ะทั้งขนมต้มแล้วก็แกงสมรม
โอ้โห
ถ้าเป็นคนใต้จริงต้องรู้ว่าต้องแกะขนมต้มกินกับแกงสมรม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แถมมีสตอดองมาให้ด้วย
สตอดองด้วย ถึงเครื่อง
ค่ะ อันนี้ก็คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทำเป็นพวง
พวงละสิบบาท อ่ะ น้องไตเติ้ลแบบนี้น้องไตเติ้ลห่อเป็นไหมคะ
โอ้ยห่อไม่เป็นครับต้องพึ่งฝีมือ
อ๋อ
ต้องพึ่งฝีมือสาวๆแล้วครับตรงนี้
อ๋อมี มีมีสอนด้วย อันนี้คือทำให้ดูเป็น
แล้วก็เขาจะตัดออกมาค่ะ แล้วก็เอารากอันเนี้ยไปต้ม
หนวด อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าหนวด
อ๋อใช่ครับ
หนวดของใบพ้อ อ๋อ อันนี้คือใบพ้อ อ่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวมาดูกรรมวิธีของการห่อขนมต้มกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะก็คุณผู้ชมก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะก็คือเป็นตัวอย่างย่อยๆเท่านั้นนะคะของการทำขนมในประเพณีศาสตร์เดือนสิบค่ะซึ่งเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะของโรงเรียนทับช้างวิทยานะคะซึ่งจัดให้มีขึ้นโดยการหลอมรวมกันกับสองศาสนิกนะคะเพื่อที่จะสานสัมพันธ์กันจริงๆแล้วถ้าพูดถึงนะคะในส่วนของพื้นที่นาทวีเนี่ยก็เป็นพื้นที่พหุวัฒนธรรมอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็อยู่กันร่วมกันอย่างมีความสุขสงบสุขมาอย่างยาวนานอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สานสัมพันธ์ให้กับน้องๆเยาวชนแล้วก็รวมไปถึงคนในชุมชนนะคะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะพี่การกับน้องไตเติ้ลต้องลาไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
วิทยาคม ใช่ครับ
ไปไหนกันต่อดีไป
เราไปดูกิจกรรมของน้องๆกันต่อครับ
อ่าโอเคปลาปลาลูกโป่งปลาลูกโป่งโอเค
ปาลูกโป่งครับ หนึ่งสอง
หมดแล้วของแถมของแถมใช่ไหมแถมแถม
แถมได้ไหม